แล้วบทบาทจริงๆของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาแบบถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้บัญญัติไว้เนี่ยบทบาทหน้าที่ของพระสงฆ์จริงๆแล้วคืออะไร
เผยแพร่
ครับ
สงเคราะห์
อืม
พัฒนาจิตใจประชาชนไป
ครับ
พุทธเจ้าบอกเธอจงไปทางละหนึ่งองค์
อืม
ไปโปรดให้ประชาชนเนี่ย เขามีความสุขพหุชนะสุขายะ
ครับ
ไปให้ความสุขอย่าให้ความทุกข์อย่าไปหลอกลวงอย่าไปทำอะไร ปฏิบัติตรงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ ครับ
ก็ได้เป็นเนื้อนาบุญ
อืม
แต่ปฏิบัติไม่ถูกไม่ดี ก็เป็นเนื้อนรก นั่นไปแต่เชื่อมั่นนะ คนไทยในส่วนที่เข้าใจอย่าง ถูกต้อง
ครับ
ที่พูดแบบที่ว่าไม่เอาแล้วไม่เอา นี่มันชาวพุทธอนุบาล
ครับ
ชาวพุทธโดยทะเบียนบ้าน
อืม
ความลึกซึ้งความละเอียดอ่อนไม่มี
ครับ
ถ้ามีเขาจะไม่พูดออก
อืม
เพราะก็จะเห็นความจำเป็นเหมือนตำรวจเหมือนทหาร
ครับ
ไม่ดียังไงก็ต้องมีไว้
ครับ
พระไม่ดี ในสามแสนสองแสนองค์
ครับ
เขาถัวเฉลี่ยแล้วยังไม่ถึงพันองค์
อืม
เปอร์เซ็นต์ยังน้อยกว่าข้าราชการที่โกงโกง
ครับ
กระทรวงกระทรวง
ครับ
กรมกองที่โกงอ่ะ
อา
โกงมากกว่านี้เยอะ
ครับผม ก็ถือว่า เรียกได้ว่ารอบนี้เป็นการล้างบางหรือว่า
ก็แน่นอนแล้วก็เขาตอนนี้ก็
พระไม่ดีออกไป